สวัสดีครับพี่ๆนะครับวันนี้นะครับ ก็มานะครับผม ฝากติดตามนะครับผม เจ้า เยียโจ๊กเกอร์นะครับผมไว้หน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับผม เรากำลัง กำลังโตนะครับพี่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเชิงนะครับผม เป็นก๋อยง่อนสีเยียที่ผมตั้งใจนะครับ นำมาพัฒนานะครับ นี่ตั้งใจนำมาพัฒนานะครับ ดูครับพี่ๆเหมือนพม่าไหมนะครับใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว นะครับสี่เดือนกว่าแล้วครับ สวยจัดนะครับสวยมากนะครับ ก็ เดี๋ยวต่อไปกุดงูนะครับ จะเป็น ก๋อยง่อนเยียนะครับผมเรียกค่าว่าพม่าตีหลังได้นะครับต่อไปนะครับ อนาคตนะครับพี่ๆนะครับเป้าหมายนะครับ เจ้าเยียโจ๊กเกอร์นะครับผม จะนำเข้ากับลูกสาว เจ้าซอมบี้นะครับหลักๆเลยนะครับหลักๆเลยที่ที่ตั้งใจพัฒนานะครับ เพราะว่าลูกเจ้าซอมบี้คือคือดีมากๆนะครับเล่นได้เลยนะครับ สวยไหมครับพี่ๆนะครับ เจ้าเยียโจ๊กเกอร์นะครับค่อยๆอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับดูสีนะครับ ดูเยียนะครับ ความเป็นเยียของเขานะครับ สวยเหลือเกินนะครับ หน้าตาก็ หน้าแหลมๆนะครับผมเป็นมาพม่าเลยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆนะครับ เจ้าเยียโจ๊กเกอร์นะครับ ใกล้แล้วครับพี่ๆนะครับใกล้ได้ใช้งานแล้วนะครับ ใกล้แล้วครับ เจ้าเยียโจ๊กเกอร์นะครับตัวนี้นะครับ ตัวความหวังผมเลยนะครับ ที่จะทำนะครับ ที่จะทำเป็น ก๋อยง่อนเยียสีพม่านะครับ ก๋อยง่อนสีพม่านะครับ ใครชอบนะครับ เวอร์ชั่นใหม่ปีหน้านะครับปี <laughs> ย้ำว่าปีหน้านะครับ และผมต้องเลี้ยงให้รอดนะครับ สวยมากนะครับ มองมุมไหนก็เป็นพม่านะครับมองมุมไหนก็เป็นพม่านะครับ นี่คือความสุขนะครับของของเรานะครับในการที่ ได้ผสมไก่นะครับตาม จินตนาการนะครับและตามความชอบนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับผมช่วยเป็นกำลังใจและฝากติดตามด้วยนะครับ หลังจากที่หมาเข้านะครับผมก็ได้พ่อพันธุ์ที่แบบว่าผมมองว่าลงตัวสุดก็จะเป็นเจ้าซอมบี้ครับ ก็เดี๋ยว เรามารอดู เจ้าตัวนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ดูครับ ขาก็ดำนะครับ เป็นพม่าทั้งตัวนะครับ พม่าทั้งตัวเลยนะครับ ก็เจ้าเยียโจ๊กเกอร์นะครับก็ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับผม ติดตามด้วยนะครับ กดรักเลยนะครับ ขอบคุณครับ